เรื่องมีอยู่ว่าคุณแม่อยากเซอร์ไพรส์ลูกสาวค่ะ เลยให้ร้านจัดเซ็ตของขวัญในงบ 2,800 บาท ที่สำคัญคือไม่ได้ให้เนื่องในโอกาสวันพิเศษหรือวันเกิดอะไรเลย แต่คุณแม่เนี่ยเห็นว่าน้องเรียนออนไลน์ทั้งวันทั้งคืน แล้วไหนจะการบ้านที่ครูสั่งมาอีก ไหนจะรายงานกลุ่มอีก น้องก็เลยเครียดค่ะ คุณแม่ก็เลยแบบไม่ค่อยมีความสุขแล้วก็ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ เพราะเห็นว่าน้องอะชอบดูคลิป TikTok ของร้านนี้อยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าสั่งเซอร์ไพรส์ให้นางดีกว่า นางจะได้แฮปปี้กว่านี้ แม่ค้าจัดไปก็ตื่นเต้นไปเลยค่ะทุกคน เป็นแม่ที่ใส่ใจลูกจริงๆค่ะ แล้วคุณแม่คือชวนคุยหนักมากว่าแบบน้องอะมีผลการเรียนที่ดีมาตลอด แต่เพิ่งมาตกช่วงประมาณเทอมนี้ค่ะเพราะเนื่องจากเรียนออนไลน์แล้วบางทีเขาเรียนไม่รู้เรื่อง บางทีสัญญาณเน็ตอะไรก็ไม่ค่อยดีค่ะ แม่ค้าก็หวังว่าของพวกนี้จะเป็นพลังบวกให้น้องได้นะคะ ถึงเจ้าตัวจะเห็นคลิปนี้แต่ก็น่าจะไม่รู้ตัวค่ะ เพราะคุณแม่บอกว่าไม่ได้บอกน้อง ยังไงก็อย่าเครียดกับการเรียนมากนะคะ